สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึก PPTV มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight ประจำวันเสาร์ที่ 19 เม.ย.2568 โดยช่อง PPTV 36 HD ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับวันนี้ เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ ครับโดยคุณเดียเกียรติเพชรคุณอุดอุดรพร้อมทีมงานเกียรติเพชรก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่1ซุปเปอร์บอส สิงห์คลองลาน เจอกับคู่ปรับเก่าวังไพรรถสวยจ่าเจตที่พิกัด100ปอนด์เท่ากัน คู่ที่2ปูตินสวนน้ำทานคีรี เจอกับ เพชรศิรินทรสิทธิ์ออสพิบูลที่พิกัด113ปอนด์ คู่ที่3คู่รองยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว เจอกับคูโบต้าพอหอมกลิ่นที่พิกัด119ปอนด์ครับ ส่วนคู่เอกคู่ที่4พลอยขาว JP วอุรชาเจอกับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์พิกัด112ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight ทั้ง4คู่ ก็เช่นเคยครับหมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยบ้านนอกก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่1ซุปเปอร์บอสสิงห์คลองลานเจอกับวังไพรรถสวยจ่าเจต100ปอนด์เท่ากัน ซุปเปอร์บอสสิงห์คลองลานนี้ก็เป็นดาวรุ่งจากกำแพงเพชรนะครับก็ชกมาแล้วประมาณ30กว่าไฟต์เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มสดขึ้นมาครับ3ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนนี่แหละครับคู่ชกวันนี้แพ้คะแนนวังไพรรถสวยจ่าเจตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรแล้วก็ไปชนะคะแนนแสนเพชรรถสวยจ่าเจตที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดก็ยังเอาชนะคะแนนปราบหมด แสนเดชยิมที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินวังไพรรถสวยจัดเจตสายพริ้วอายุ 16 จากสมุทรสงคราม ส่วนสูงนี่ 158 ก็ชกมาประมาณ 20 กว่าครั้ง ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตนะครับ ก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมือนอกได้ในเหนียวแน่น เตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านตั้งรับจับทางได้เดินเป็น ฟอร์ม 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนน เพชรสิงห์ชัย มวยหูฤทธิ์เสรีไทยที่ตะวันนาบางกะปิ แพ้คะแนนแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดแจ้งเกิดไว้ชนะคะแนนแสนไกลทอ ทีปกรณ์ที่ศึก มวยไทยปทุมธานีครับ ทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมปี 67 ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรในพิกัด 100 ปอนด์เท่ากันนะครับ ก็เป็นฝ่ายของวังไพรรถสวยจ่าเจตเบียดเอาชนะคะแนนมาได้ครับ วันนี้ซุปเปอร์บอสนะครับฟอร์มสดขึ้นมาก็ได้โอกาสแก้มือล้างตาสักครั้ง วันนี้ก็มาเจอกันในพิกัดเดิมครับ 100 ปอนด์เท่ากัน สำหรับตัวผมมองว่าวังไพรรถสวยจ่าเจตครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง จะเบียดเอาชนะซุปเปอร์บอสย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้น้ำเงินวังไพรรถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 2 เลยครับ ปูตินสวนน้ำทานคีรี เจอกับเพชรสิรินธรสิทธิ์ออสพิบูล113 ปอนด์ ปูตินสวนน้ำทานคีรี หรือว่าปูตินสอเทียนโพนะครับอายุ 15 จากกระบี่ส่วนสูง 172 น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม ชกมาประมาณ 26 ครั้งนะครับซ้อมที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่ ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมปั๊มรัดฟัดตี เหลี่ยมเข่าได้ปลายมั่นคงครับ สองครั้งหลังนี่มีชนะน็อกยกหนึ่งมงคลชัยสิทธิอุดมชัยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แล้วก็ชนะน็อกยกหนึ่ง เพชร คำคูณออุดอุดรที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรสิรินธรสิทธิ์ออสพิบูลอายุ 16 จากอุบลราชธานี ส่วนสูง 175 น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัมชกมา 19 ครั้งนะครับซ้อมที่อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานี ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงก้านแรกก้านลุยครับ ฟอร์ม 3ขออภัยครับสองครั้งล่าสุดนี้มีแพ้คะแนนมงคลชัยสิทธิ์อุดมชัยที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรแล้วก็ล่าสุดแก้มือก็ เอาเสมอมงคลชัยสิทธิ์อุดมชัยได้ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ แดงปูตินสวนน้ำทานคีรีอายุ 15 เป็นรุ่นน้อง 1 ปี มวยเข่าฟอร์มสดครับ ส่วนน้ำเงินเพชรศิรินทร์ศิษย์ออสอุบลรุ่นพี่แต่ว่ากระดูกมวยเป็นรอง แต่ว่าได้สูงได้ลอยนิดๆนะครับคู่นี้เข่าเจอเข่า แพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายครับ ส่วนตัวผมมองว่าปูตินสวนน้ำทานคีรีครับกระดูกมวยเหลี่ยมมวยอาวุธเยอะกว่านะครับ มีศอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอด ผมให้แดงครับปูตินสวนน้ำทานคีรีเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับคู่ขี้สูสีครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ครับซึ่งเป็นคู่รองประจำวันนี้ ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตเจอกับคูโบต้าพอหอมกลิ่น 119 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตอายุ 24 จากบุรีรัมย์ส่วนสูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมก็ชกมา100 กว่าครั้งนะครับซ้อมที่รถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบุรีครับ ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันขยันออกอาวุธเก๋าเกมศอกคม 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีชนะน็อกยก 2 เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่วันลุมพินี แพ้น็อกยก 2 วันพิชิต เพชรพรหมคุณมวยไทยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็แพ้คะแนนนินพระเบกคอมเพล็กซ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินคูโบต้าพอหอมกลิ่นหรือว่า เพชรน้องเนย พอหอมกลิ่นนะครับอายุ 23 ก็จากบุรีรัมย์เช่นกันครับส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัมชกมา100 กว่าครั้งซ้อมที่ค่ายลูกมะขามหวาน ก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม แต่ว่าหยุดไปนานครับ แล้วก็ก่อนหยุดไปนี่ฟอร์มการชกนี่ก็อยู่ในช่วงขาลงด้วยนะครับ3 ครั้งหลังก่อนหยุดไปก็มีแพ้น็อกยก 3 เพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ช่อง 7 แพ้น็อกยก 1 ทหารเอกนายกเอท่าสลาที่วันลุมพินี ล่าสุดแพ้น็อกยก 2 จอมโหดวออุรชาที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมปี 67 ก็พักไปเกือบ9 เดือนนะครับ ครับคู่นี้ ก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองบุรีรัมย์นะครับ แดงยอดศิลปะหรือว่ายอดศิลป์รถสวยจ่าเจตอายุ 24 เป็นรุ่นพี่ 1 ปี แม้ว่าฟอร์มการชกนี่ไม่ค่อยจะดีแต่ว่าก็ชกประจำสม่ำเสมอครับ ส่วนน้ำเงินคูโบต้าพอหอมกลิ่นหรือว่าเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นคูโบต้าลูกมะขามหวานตัวเดียวกันครับ ได้ลอยนิดๆแต่ว่าเวทปล่อยๆนี่น้อยกว่า1 โลครับ ทั้งคู่กระดูกมวยใกล้เคียงกัน สำหรับตัวผมมองว่าต้นๆคูโบต้าเตะขาต่อยหมัดมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน แต่ปลายๆยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตครับจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะคูโบต้าพอหอมกลิ่นได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงศิลปะรถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ครับมาถึงคู่ที่ 4 คู่เอกประจำวันนี้ครับ พลอยขาว JP วอุรชา เจอกับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์112 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงพลอยขาว JP วอุรชา อายุ 23 จากสุรินทร์ส่วนสูง 157 น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัมชกมา100กว่าครั้งนะครับซ้อมที่สิทธิ์เจการจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็เป็นมวยขวาเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน อาวุธนี่หนักแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับ 5 ไฟต์หลังชนะ 1 แพ้ 4 3 ครั้งหลังมีแพ้น็อกยก 3 พยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่อง 7 ชนะคะแนนเพชรธนงสิทธิ์ออสพิบูลที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดแพ้น็อกยก 4 เพชรนำชัยสจารุวรรณที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์อายุ 18 จากนครราชสีมา ส่วนสูง 163 น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมชกมา 60 กว่าครั้งครับซ้อมที่ค่ายจิตเมืองนนท์ครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เหลี่ยมจัดจ้าน เตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็นเก๋าเกมอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย 5 ไฟต์หลังชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ 3 ครั้งหลังนี่มีชนะคะแนนคอลัมน์พระเบกคอมแพคที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร เสมอกับคอลัมน์พระเบกคอมแพคที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดครับ ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับพลอยขาว JP วอุรชาอายุ 23 เป็นรุ่นพี่ 5 ปี เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดถนัดขวา บูดุดันปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง กระดูกดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์รุ่นน้อง กระดูกเป็นรองแต่ว่าได้สูงได้ลอย แถมด้วยเวทปล่อยๆก็มากกว่า 1 โลครับ เหลี่ยมเชิงดีต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเก่งวงนอกนั่นเองสำหรับเพชรแสนชัยนะครับ ส่วนปลายๆนี้ผมก็ยังมองว่าน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์จะอาศัยเหลี่ยมมวยรูปร่างที่สูงลอยกว่า ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะรุ่นพี่พลอยขาว JP วอุรชาได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินครับ เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึก PPTV มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight ทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึก PPTV มวยไทย เกียรติเพชร SKS Super Fight ประจำเสาร์นี้ คู่ที่ 1 ให้น้ำเงินครับ วังไพลรถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สายผ่านตลอดสายยาวไป คู่ที่ 2 ให้แดงปูตินสวนน้ำทานคีรี เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว ทั้งสด ทั้งเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่ 3 ก็ยังให้แดงครับ ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว กระดูกได้ปลายมั่นคงครับ คู่ที่ 4 ให้น้ำเงินครับ เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลย ไม่ว่ากันครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ